นี่อยู่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนแล้วนี่
อ้าวทำไม
เชิญขวัญที่ไหน
เยมี่
<laughs> เอาไป เอ๊ ดูวิวซะก่อน
ปล่อยค่ะ
ดูเชิญขวัญ โอ้โหมีรถขี่ สบายเลยไป้สะพานแรกก็หมดแรงแล้ว
ไอ้ย หนูกับล้ม
นี่ถึงจุดชมวิวแล้วมั้งเนี่ย
พ่อน้องมันเย็นมาก
สวยจังเลยนี่
ตรงเนี้ยเอาไว้จับปลาได้นะเนี่ย
เฮ้ยเขาห้ามจับปลามันที่อนุรักษ์ ว้าว
พ่อน้อง
สวยไหมสวยไหมเชิญขวัญ
สวยอันนี้
แม่ชูสองนิ้วหน่อยแม่ ชูสองนิ้วหน่อย
ที่รูรูมันคือรูปูเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่เลย
รูปู
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปถ่ายให้อ่ะฟึบ บรรยากาศดีมาบ่ายๆแบบนี้แหละดีแล้วนี่ถึงนี่ประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ
ดีมาก
โอ้ยสวยแล้วแม่เบาให้พ่อก่อน แซงเลย
เอ้าหนูเป็นคนนำหน้าไปไงแม่
นี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ นี่เดี๋ยวข้างหน้าจะมีอุโมงค์ต้นไม้ นายโย
ระวังด้วยนะชวิน
นี่แล้วเราอยู่กับน้องเชิญขวัญไม่หล่นไม่หล่นนี่พ่อจับไว้นี่น้องเชิญขวัญ
ค่ะ อันนี้พ่อซื้อมาจาก
เชิญขวัญชะโงกมาทางนี้หน่อยนี่น้องเชิญขวัญ กับคุณแม่
แม่ตาตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เออแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแม่
เออ
บางอะไรเชิญขวัญบางอะไร บางขุนเทียน
บางคุณเทียด พ่อดูนู่น่
นี มีเหมือนบ่อกุ้งหรือเปล่า
ว่าจะเอาไว้ปล่อย
หรือว่าเป็นป่าชายเลนก็ไม่รู้อ่ะ
พ่อหนูเอาไว้จับทางนี้ได้ด้วย
ใช่ บรรยากาศดีจังเลย มาหลังหลังหลังบ่ายๆอะครับน่าจะโอเค เอ น้องเชิญ
พ่อหนู
<laughs> กับคุณแม่ เอ้ยภาพนี้เป็นเหมือนที่ไหนนะแม่ อุ้ยขณะนี้เราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
หน้า
ไปแล้ว
นี่คือตัวอะไร
ตัวตะกรวด อ่าเราอยู่ตรงไหนกันแล้วครับเชียงขวัญ
อยู่ตรงสะพาน
ยังไม่เห็นถึง
ยังไม่เห็นทะเลกันเลย อีกหนึ่งกิโลครึ่งนะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
นี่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 ดูตรงนี้นี่เชียงขวัญเราขี่มาจากฝั่งนี้เชียงขวัญนี่
นู่นเราเพิ่งมาจากฝั่งนู้นค่ะนู่น
หันก่อนหันมา bye bye หน่อยเลย ตามมาตามมา เอ้า ดูสิ โอ้ เชียงขวัญหันมาหน่อยสิเฮ้ย นี่ถึงแล้ว ถึงป้ายยินดีต้อนรับป่าชายเลนแล้ว ล่มแล้วล่มแล้ว นี่แล้วเราจะไปไหนกันดีแอนหลบแอนหลบ
นี่ไงแค่ตรงนี้แหละลูก
นี่ต้นเบลเลอร์เลย
แม่รอหนูด้วย
เดินอยู่ช่วยเอามาลูกนั่นในน้ำมันอยู่ในน้ำมันเข้าไปแช่ในน้ำชีวิตเห็นยังครับนุ่นปลา
ไหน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 
เห็นแล้ว
ตีเนี่ยมันโผล่ตาขึ้นมาแล้วนะนะ
อ๋ออันไหนหลบหน่อยสิ
ไหนดูซิชีวิตระวังลูกอันไหนเราไปดูเขาใกล้ๆดีกว่า
นี่ไงนี่ไง ไหนคุณแม่ดูทางสิเนี่ยลิบลิบนู่น
ไป
ไปไหม
ไปสิ
ไหนพร้อมยัง
ห้ามเลย
ว้าวบรรยากาศดีมากเลย นี่แหละข้อดีของมาตอนเย็น แต่ทางไกลไกล ดูดิทางแบบโอ้สุดลูกหูลูกตามากแต่วิวดีมากเลย ไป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 
เย้
ออกทะเลแล้วดึงดึง
ดึง
เฮ้ยมีอินทรีอยู่ข้างบนหัวแล้วด้วย เชียงขวัญดูนกอินทรีอยู่บนหัว
เฮ้ยน้องอินทรี อินทรีมันตัวใหญ่เหรอ
เหมือนที่ไหนนะเหมือนที่เราไปจันทบุรีใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนกอินทรีนะ
เคยที่เรานั่งเรือไปไงไปกับแม่ย่ายายแจ๋วอ่ะ
อืม นกอินทรีมันตัวใหญ่
นี่นี่ดูป่ากงกลางที่ปลูกใหม่นี่เขานี่เขาปลูกเพิ่ม
ใส่รองเท้าบูทเหรอ
น่าจะเจอน่าจะจมนะ มันน่าจะลึกกว่ารองเท้าบูทนะคะ
ใช่ จมเขาไม่มี
โอ้ยถึงแล้วทะเลกรุงเทพ บางขุนเทียน อันนี้เขากัน
พ่อนกมันมีทรายไหม
เป็นโคลนละค่ะ
ไม่
อันนี้มันเป็นป่าชายเลน
เป็นทะเลน้ำก่อยอ่ะ
น้ำน้ำเค็มกับน้ำจืด
ใช่ ดูดีนี่เขาทำกันน้ำไว้นี่ ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาทำไว้
ร้อนแล้ว
เชิงขวาจับมือแม่ไว้เชิงขวาจับมือแม่ไว้ นี่